สวัสดีครับ อยู่กับนานัสซังนะครับ คืนนี้อยู่กับเกม Supermarket Simulator คือผมมีเรื่องจะสารภาพแบบนี้เว้ยคุณผู้ชม โอ้ผมปวดหัว คือหลังจากอัดเสร็จ EP นั้นใช่ไหม ผมได้ลองทำการ เอา mod ใหม่มาลง แล้วผมมาเผลอลืมลด mod ไอที่แบบว่า ซื้อของแล้วมันเข้า lag auto ครับ แล้วมันเลยทำให้ save พัง พอ save พัง ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปต่อ พอผมไม่ได้อัดคลิปต่อ ผมก็เลยมานั่งเล่นใหม่เพื่อที่จะให้เลเวลร้านอะกลับไปเท่าเดิมแต่ผมเล่นนะผมขยายไปกว้างขนาดนี้เลยเว้ย เนี่ยขยายไปขนาดนี้แหละ แต่เลเวลผมมา50กว่าแล้วเงินผมไม่ได้เท่านี้ อันเนี้ยคือสภาพ save สภาพร้านหลังเกมอัปเดตเมื่อวานหรือเมื่อเช้า นี่แหละ ที่เขาเพิ่มไอ้ตรงทำป้ายร้านนี้มาใหม่ เพิ่มการขยายของเนี่ยอันนี้เขาเพิ่มมานะ เห็นปะเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ผมก็หายไปเลย อ่ะมีพ่นสีสามารถทำสีได้ ซื้อสีมาทา ปูพื้นใหม่ <coughs> อ่ะอันนี้คือของใหม่ แล้วเพิ่มลายเส้นใหม่ไหม ลายเส้นเท่าเดิม อ๋อมี customer นี่ไง มีเปลี่ยนชื่อร้าน มีเปลี่ยนป้ายหน้าร้าน อันนี้ทำทางเข้าอันนี้ รอมานะครับ แล้วก็ขยาย store ได้จาก ปกติอันเก่าน่าจะ9แหละ ทีนี้ขยายได้มาถึง15ก็จะขยายใหญ่ขึ้น ผมก็ ลงพอตอนเล่นใหม่ผมก็ลง mod ปกติเลยเว้ยก็ลง mod ทั่วไปแล้วก็มันจะมีอัปเดต mod ที่เป็น NPC เนี่ยไอ้ที่เป็นคนขนของอ่ะมีเลเวลด้วยเหมือนแคชเชียร์เรา ทีนี้ มันหายไปหมดเลยเว้ย แล้วดูมัน bug กลับมาผมเนี่ยมันจากเลเวล50มันเหลือ25เงินเนี่ยเกือบล้านเนี่ยแล้วผมซื้อของใหม่ไม่ได้ด้วย คือซื้อของใหม่ได้แต่เฟอร์นิเจอร์ผมไม่มีผมจะซื้อของไอ้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์มาลงร้านยังไงเนี่ยกดไม่ได้ด้วยเนี่ย ผมได้ทำการลบเกมออกแล้ว เรียกว่ายังไงอะ ลบออกแล้วเล่นใหม่แล้วอะ ก็ไม่รู้ทำไงเนี่ยซื้อของมาออกเข้าเกมใหม่ก็ไม่มีอะไรอะ แต่ไม่รู้ซื้ออะไรมาใหม่ก็ไม่ได้เลยคุณผู้ชม <laughs> เอาไงของเราเอาไงกับร้านเราดีอะ หรือผมควรจะทำใหม่ แล้วอัดคลิปใหม่ดีไหม หรือ ผมจะให้ผม เรียกว่ายังไงอะ เล่นไปถึงต่อจากเดิมแล้วค่อยมาลงคลิปใหม่แต่มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับผม เฮ้ยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันละกันว่าอยากให้ผมทำยังไงนะฮะ โอ้โหเจอแบบนี้หนักว่ะ กว่าจะถึง70อะผมเล่นไปถึง70แล้วผมกลับมาซื้อแบบว่าอัด คลิป EP ต่อไปอะผมจะมาเรียนลายเส้นตัวนี้ไงเนี่ย70เนี่ย3ลายเส้นเนี้ยโอ้ยตายเลยผมต้องมานั่งทำอะไรใหม่หมดเลยคุณผู้ชม เอออะยังไงก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันครับแล้วผมจะรอดูตามคอมเมนต์แล้วกันว่าจะทำยังไงดี มาเริ่มทำใหม่แล้วค่อยอัปเดตหรือว่ารอทำใหม่แล้วค่อยไปอัดคลิปต่ออันเก่าเลยนะครับผม ยังไงครับมาพูดคุยกันครับ ไปแล้วครับไปด้วยความโศกเศร้า อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามหน่อยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ